สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับพี่น้องที่บ้านน้องอิงครับ ความสวยงามกับป้ากดครับพี่น้องลุงครับ เป็นลุงกินน้ำครับ ซึ่ง หัวท้ายสุดเลยพี่น้อง โค้ง ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ขึ้นข้างๆกันครับพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าเห็นจางๆครับ โอ้สองโต สองโตขอบกันครับพี่น้อง ซึ่งขอบ ด้านนี้คือ ซ้ายบ้าน ด้านนั้นคือขวาบ้านครับ แล้วมันก็ขึ้นมาแบบ โอ้หน้าบ้านเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมสวยๆถ่าย ให้เห็นมันขอบบ้านนะครับ หามุมสวยๆถ่ายแบบ ลุงขอบบ้าน โอ้ยดีใจพี่น้อง ย่างมาบัดใดก็เห็นน้องทองพูนเพิ่นไอ้ยื่น เล็มเหยื่อไหม ดีใจไหม มื้อเช้าเห็นเพิ่นยืนซึม เบ่งเหี่ยวมารอบนี้คือ สบาย สบายใจครับ เดี๋ยวให้เบิ่งมุม ลุงขอบบ้านครับพี่น้อง เนี่ยครับ โอ้ยมุมกล้องบ่พอ เนี่ยท้องท่านเวลาเพิ่นเห็นคนเพิ่นจะ เพิ่นจะแบบนี้ครับ ถ้าเพิ่นบ่เห็นคนเพิ่นก็สิอยู่ซื่อๆของเพิ่น ถ้าเพิ่นเห็นคนก็สิจังซี่ล่ะแอว อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นมุมสวยๆของ ลุงกินน้ำครับ ขอบบ้านของอิงเนาะครับเนาะ ในบรรยากาศที่หกโมงกว่าครับ เนี่ย นะครับ โอ้ยสวยงาม เอ้าตูรู <laughs> ตูรูแลนนำมา สวยงามเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอด บรรยากาศครับ บรรยากาศยามค่ำพี่น้องหกโมงยี่สิบครับตอนนี้ ฝนหยุด แต่ว่ายังเหลือแบบ ไงๆอยู่นะพี่น้องยังยังมีเม็ดฝนบ่บ่ทันหมด กะ แล้วแดดมัน แดดมันออกเพราะว่าเมฆมันเปิด มันก็ส่องใส่เนี่ยพี่น้อง ลุงกินน้ำ บรรยากาศที่ ลุงมาต้อนรับเนาะครับเนาะพี่น้องมื้ออื่นน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิกลับมาบ้าน เนี่ย ฝนตกมาแล้วก็เห็นลุงกินน้ำ ตูหลูอะไรตูหลู เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแหน่เฮาสิย่างได้บ่แบบนี้ โอ้ย เบิ่งแล่นตัดหน้าตัดหลัง พู้นเบิ่งทองทานกับพ่อทองทานโอ้ย มาย่างไปมาคูบขาคูบแข้งหยัง ตูหลูเอ้ย บักหลาสิบ่ให้ย่างแหน่บ่ สวยครับพี่น้อง เป็นลุงที่สวยงามแฮงพี่น้อง โอ้ย บ่แน่ใจว่ากล้องที่ถ่ายออกมาแล้วมันสิมันสิงามแบบนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเบิ่งตาเปล่าแล้วมันมันสุดยอดครับ มันสุดยอดครับมันไอ้เป็นภาพที่ โอ้เฮ็ดจั่งใดสิได้เห็นแบบ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นน่ะ เป็นบรรยากาศเป็น ความสวยงามทาง บ้านทงเฮาครับพี่น้องทางบ้านไร่บ้านนาเนาะ เวลาเฮามาอยู่ทงอยู่ท่า ความสวยงาม ป่าเขา เมฆฝนพวกนี้นะครับ ย่างตูหลู เนี่ยครับ แล้วก็เป็นเป็นเป็นสายลุงที่ชัดเจนแฮงครับพี่น้อง มวยคนนี้ขาลายสิ้นดี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง <laughs> หมวยคนนี้ขาลายสิ้นดีก็ได้ครับพี่น้อง อ่ะ ย่างตูหลูย่าง มักแล่นนำก้น น่ะเห็นบ่เพิ่นเห็นคนเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะไอ้ ทองท่านแหมแต่เพิ่นเห็นคนเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะ ใครแน่แต่บ่ย่างมาให้เห็นครับ ถ้าบ่ย่างมาให้เห็นก็แล้วไปนะ อ่ะ <laughs> ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับเนาะนี่เอามุมนี้ครับมุมนี้ เนี่ย ลุงครอบบ้านครับ ลุงครอบบ้านครับพี่น้อง ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่ ด้นๆสิได้เห็นเทื่อนึงครับ หน้าฝนบางที่ฝนตกก็บ่มีแสงแดดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เห็นรุ้ง แต่ถ้าฝนตกแล้วแดดออกเนี่ยเราสิได้เห็นรุ้ง แล้วแดดต้องออกในช่วงที่ฝนยังบ่หยุดสนิทนำครับจั่งสิได้เห็นเพราะมันเป็นไอน้ำ ไอน้ำกระทบกับแสงแดด มันก็สิเกิดปรากฏการณ์ ไอ้ เงาสะท้อน สี แต่ก็ มันก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องที่มันเกิดสีเรียงกันขนาดนี้นะที่มันเกิดสีเรียงกันแบบนี้เนาะ เนี่ย มันอาจสิเกิดสีกระจายเป็นเส้นหรือว่าเป็นไอ้แผ่นแบบเนี้ยแต่ว่า เนี่ยมันเป็นเส้นโค้งงามเลยล่ะเนี่ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีเนาะพี่น้องเนาะลุง ขอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ลุงกินน้ำขอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ต้อนรับน้องที่สิกลับมาบ้านมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กับน้องทองพูนแล้วก็น้องๆทองพูนทองท่าน โดตูหลูครับ ก็ต้มบักหอย แกะบักหอยแล้วพี่น้อง แกะหอยเชอรี่ ต้มหอยเชอรี่แกะหอยเชอรี่แล้วก็ แจ่วปลาแดกครับ นี่ กำลังกินครับพี่น้องเมื่อกี้กำลังกินแนมไปเห็นลุงพอดี ก็เลยมาถ่ายก่อนถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนค่อยมากินต่อว่าซั่น ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับเป็นกำลังใจให้กับน้องทองพูนเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนครับฝาก สนับสนุนเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับกดบักกระดิ่งแจ้งเตือนครับแล้วสิบ่พลาดคลิปเรื่องราวต่างๆทางบ้านของน้องเนาะ กะนี่อีกหนึ่งความ น่าภาคภูมิใจของ ไอ้เฮาครับพี่น้องของพวก เอฟ ซี อย่างเฮาๆเนาะที่ได้เห็นมี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้นำของมา มาให้ครับเป็นแม่ ไอ้ เอฟ ซี จากกันทรลักษ์ครับสวนเพิ่นเองครับพี่น้อง นำมาจากสวนเอง เงาะ ทุเรียนแก้วมังกร คือเอามาฝากน้องครับแต่ว่า ก็มาฝากป้านางฝากปู่ฝากย่านะครับแล้วก็ฝากน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ขอบคุณหลายๆครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าครับ บ่าวโทนออกมาบ่ทันตอนที่เพิ่นมากะได้เห็นของที่เพิ่นนำมาฝากไว้ก็ถือว่า เป็นเป็นเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องเล่าความประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ